คันนี้ F18 คันนี้ซูโม่ โอ้ นี่ครับ หุ่นเขาสวยมาก ทรงเซิงมันสูงมันสง่าครับมันสวยจริงครับ นี่หัวปลาดุก 6D11 <laughs> เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า 6D11 6D คือว่าเป็นเครื่องมิซูครับ 11 นี่ก็หมายความว่าเป็น P11C โหรอบช้ามากเลย อังละไม่ เกียร์กี่รอบพี่ เกียร์กี่รอบนะพี่คันนี้
12 รอบครึ่ง
ได้เท่าไหร่พี่
114
โอ้โหยอดฮิตเลย อ๋อทำเอง
เนี่ย
อ๋อนี่
ทั้งปอนไวลิง
ช่างปอนไวลิ่ง
โน่นทั้งไวลิงโน่นข้างบน
อ๋อพี่วายเองเหรอเอาวางเองแล้วก็ซีอันนี้ก็ซีอะไรพี่อันนี้
ได้แต่ตัวมาเลย
ฟูโซ่
ได้ครับฟูโต้627
โอ้โห627อ๋อเป็นโฉบปลาดุกเลย
ได้ครับรถประกอบ
อ๋อ อ๋อ ปั้นเอง
ปั้นเอง
โอ้สุดยอด อ๋อตรงนี้เหรอพี่อ๋อ โหสุดยอดมาก
มาสนิมทิ้งผมคันหนึ่งนี่
อ๋อนี่
สนิมทิ้งนี่
อ๋อผมจำได้ละงานนักโคกผมก็เจอนี่ว่าคันนี้ เออใช่คันนี้แหละ ผมเจอที่งานนักโคกแล้ว วันนั้นไปงานนักโคกมาใช่ไหมพี่อ๋อผมจำได้อยู่อันนี้คัสซีเครื่องอะไรพี่อันนี้
7 ตีเทอร์โบ
7C เทอร์โบคัสซีอะไรครับพี่
F17
F17 อ๋อ สุดยอด ฮีโน่ F17 คันนี้ โคตรจ้าบ นี่ฮะ หล่อมาก F17 แรกเลยนะ นี่ โอ้ยเสียงโคตรหวาน สุด นี่สังคมรถเก่า โอ้โหคัสซีใหญ่เนี่ย นี่ล็อกกี้ล็อกกี้ โอ้นางฟ้ามั้งเนี่ยทุกคนเนี่ย ซุปเปอร์ล็อกกี้ เอ๊ะใช่ไหมเนี่ย รถวิ่งอ้อยนะครับ กระบะวิ่งอ้อย ผมว่าไม่น่าใช่24นี่ คันนี้หัวโฉมซูโม่ น่าจะเป็นเครื่อง HO ไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจไม่มั่นใจ นี่ครับมาดูพวกนี้กันเทหน้าโบสถ์ โอ้โหโอ้โห สามขา เบก้านะครับ เอกลักษณ์ของ 6SD เลยเสียงนี้ ซับดอนไพร นี่ทุกคน โอ้สุดจริง
ยังไม่ได้แจ้งเลยเดี๋ยว
เฉินหลง P11C แน่นอนมาก คันนี้มาเทตรงด้านบนครับด้าน ทิศตะวันตกของโบสถ์ตรงลานวัดนะครับตรงลานจอดรถ FM 227ครับคันนี้ซูโม่นะครับ คันนี้ความพิเศษคือดุมใหญ่แล้วครับ นี่คันนี้ก็เมื่อกี้เสียงเอาเรื่องเหมือนกัน คัสซีใหญ่ ซูโม่นะครับ F18 คันนี้ F18 คันนี้ซูโม่ นี่ดำพร้อมกันเลยครับ สุดยอด หมดปัญหาว่าจะดูคันไหนดี นี่ครับพร้อมกันเลยครับ สองคนก็กำลังดำครับผม นอนสายแรงสายแรง โอ้ หน้าลงอุ้ยเอาแล้วผมว่ามีลุ้นนะเนี่ยทุกคนเนี่ยดูดิ เอาละเอาละ ให้ดีนะลูกพี่ ดูแล้วโอ้โห พอได้ดิ้นนะเนี่ย โอ้ ขุดล่องขุดล่องมันขุดแล้ว โอ้โห เอาแล้วครับซูโม่ฮะ ซูโม่226โอ้โห ซูโม่226ได้งานแล้วครับ ยิง DL ก็ ไม่ขึ้นครับ เพราะว่ามัน มัดล้อไปแล้ว ป่าเขาบอกว่าไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวมาดึงเลย เดี๋ยวเอารถไถดันนะครับไม่ดันก็ดึงเอา มันมัดล้อครับดินมันเหนียวครับตรงนี้ครับเนี่ยครับเวลาฝนตกนะครับมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ มันใช้ประโยชน์ยากครับ นี่ฮะเอาหินมาลงครับจะได้ใช้แบบ ได้อย่างเต็มที่ แต่ทรงคันนี้โคตรสวยเลยทุกคนนะสวยมาก เนี่ยครับทรงก็สวยมากสีเสือนี่ผมว่า สีเดิมๆเลยเนี่ย กระบะเนี่ย ซูโม่ FM 227รถดันมาแล้ว โอ้โห โอ้โหรถไถก็เกือบจะเสร็จนะครับ รถไถก็เกือบจะเสร็จอยู่ เพราะว่ารถไถเพลาเดียวครับ ไม่ขึ้นครับ ถอย มันไม่ไปครับเพราะว่าตอนนี้กระโปรงมันรูดแล้วแหละ กระโปรงน่าจะรูด ดูแล้วอาจจะต้องดึงนะครับดูแล้ว อ้าว โอ้แวดนะครับลื่น แวดแวด โอ้ยเสียงแวดของ 6 SD นี่มันจริงๆครับ เร้าใจจริงๆตอนนี้จะเอาตูดชนกันครับ เอาท้ายชนกัน นี่ครับเอาท้ายชนกันครับผมว่าอันนี้น่าจะจบสุดแล้วครับ ถ้าดึงก็ต้องใช้พื้นที่แต่ว่าถ้าท้ายดันนี่ก็ มันจะง่ายกว่าเดิมเนาะ เพราะว่าข้างหลังมันมีพื้นที่เยอะ เอาไป โอ้ ไม่ไปแฮะ เดี๋ยวก่อน ดูเครื่องคันนี้ก่อน เฮ้ยนี่มัน P11C นี่หว่าเว้ยทุกคนเว้ย ดูดิ อันนี้ Hino P11 นะทุกคนอ่ะ ฝาวาล์ว P11C โอ้โห ยังหมกเลยคันนี้ ยังหมกเลย แล้วด้านข้างนี่คือปิดมิดชิดมากครับเราไม่เห็นเลยนะ โอ้โหสุดยอดจริงคันนี้ครับไม่ธรรมดานะ มีของครับมีของ ตอนนี้สลิงมาแล้วนี่ครับสลิงมาละเมื่อกี้ตามท้ายไม่ได้ผลเดี๋ยวต้องใช้สลิงดึงดูครับ เดี๋ยวจะดึงจากระยะไกลมาครับ ให้รถไปยืนบนที่แข็งหน่อย อันนี้น่าจะขึ้นนะครับดูแล้ว สุดยอด นี่ครับดูร่องรอยอารยธรรมฮะ โหพอได้เลย ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวๆออกทรายๆโอ้แต่ว่าภายในของพี่เขานี่อย่างสวยเลย ภายในคันนี้เขา โห อ้าว หน้าทิ่ม หน้าต้องส่งหน่อย น่าจะเป็น P11 ปั๊มสายนะครับดูแล้ว โอ้โห เสียงปั๊มสายเลยเสียง เฮ้ยกำแพงกำแพงกำแพง เกี่ยวแทน โอ้โหสุดยอดคันนี้ แต่ว่าหุ่นทรงสวยมากครับคันนี้ครับ หุ่นเขาสวยมาก ทรงเซิงมันสูงมันสง่าครับมันสวยจริงครับ ด้วยความที่ว่าสภาพเดิมของรถด้วยแล้วภายนอกของเขานี่คือแบบหมกอะสายหมกเลยเดิมๆเลยครับ ลากลูกด้วยอันนี้ เนี่ย เครื่องใหญ่เกียร์อีตันดุมใหญ่โอ้โห จบเลยครับอย่างนี้ฮะ ใช้งานได้แบบหายห่วงอะ ซูโม่227นี่คันที่ดึงครับเมื่อกี้ครับ เดก้าครับ โอ้ ข้างหน้ามองนุ่มๆมาเนี่ยล้อหน้าเนี่ย โอ้โหแน่นอนมาก10 ล้อนี่ มันลุยได้ดีกว่ารถ6 ล้อจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยครับอันนี้ฮะ